คุณมาละ Vlog ขิงข่าวันนี้กลับมานะฮะอีกครั้งอ่าฮะตอนนี้อยู่ในกระท่อมนะฮะที่ที่มาพักเนาะที่ Lake District แล้วก็รู้สึกว่าไหนๆเราอยู่ที่กระท่อมแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการรีวิวกระท่อมนิดนึงถ้าไม่รีวิวก็ถือว่าไม่ไม่ได้ดังนั้นวันนี้ก็จะมารีวิวกระท่อมกันนะฮะรับบทเป็นเน็ตไอดอลในการรีวิวกระท่อมอย่างแรกในกระท่อมเราก็จะมี Hello morning
Oh, hi.
มีผู้ชายหนึ่งคนอยู่ตรงนั้นนะฮะเพิ่งซึ่งตอนนี้เป็นตอนเช้าเราก็เพิ่งตื่นกันนะครับวันนี้เราก็ต้องเปิดพาดหัวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเอากุญแจก่อนต้องเปิดพาดหัวนะฮะก็คือลูกกอล์ฟตีท้ายครัวกระท่อมที่อังกฤษย้ำเพราะไม่มีใครมาตีท้ายครัวเจ้าตัวแจงไม่ใช่กระท่อมของกูค่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่าที่มาพักเนี่ยมันมีความน่ารักอย่างไรนะฮะเดี๋ยวขอจัดสรรนิดนึงรองเท้าเกะกะมากเลยเอาละนะเอาละนะข้อแรกก่อนใครที่รู้สึกว่านะอยากมาชอบอะไรแบบนี้พี่จะย้ำว่าปักหมุดไว้แล้วกันเพราะว่ามันมีความแบบสวยงามมากเลยโดยเฉพาะเหมือนแบบถ้าเป็นเหมือนแบบฤดูที่คือฤดูนี้ก็สวยแต่ว่าถ้าเป็นฤดูที่เหมือนคนเขามากันเยอะๆนะก็คงจะได้ออกไปแบบทำกิจกรรมอะไรเงี้ยได้มากกว่านี้เนอะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามาที่ Lake District เนี่ยเขาก็จะอยู่ในแบบกระท่อมแบบนี้แหละจริงๆมันก็มีมันกว้างมากเลยอ่ะอันนี้เป็นพี่เป็นคนหากระท่อมนี้เองเพราะว่าเลือกจากแบบความน่ารักเห็นแล้วรู้สึกแบบมันเป็นเราอะเก็ตป่ะก็เลยเลือกกระท่อมนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาดูนิดนึงว่ามันเป็นอย่างไรเขาก็จะมาเวลามา Lake District ก็แน่นอนก็จะมาอยู่ในกระท่อมแบบนี้กันแล้วที่สำคัญต้องมีรถนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะนี่รถที่เราขับมานะฮะบริเวณนี้ที่เข้ามามันก็จะมีหลายกระท่อมนะฮะนะฮะนี่กำแพงแบบนี้อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะเห็นเยอะมากที่นี่นะฮะเพราะว่าเอ่อลักษณะของเนี่ยกำแพงหินแบบนี้ซึ่งเขาก็เอาหินมาเรียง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 กันนะฮะนะฮะซึ่งมีความแบบต้องต้องใช้ความชำนาญมากๆนะฮะเพื่อให้แบบได้มาเป็นกำแพงแบบนี้ดูดิเป็นหินเรียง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 ไปแค่หินเรียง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 กันนะไม่ต้องขอให้พี่สาธิตให้ดูเพราะไม่ทำนะคะอ่ะมาถึงที่กระท่อมของเรานะฮะกระท่อมของเราเป็นกระท่อมอันนี้เนี่ยพี่เลือกนะฮะนี่น่ารักมาอ่ะให้ดูนะฮะโทษทีมือสั่นนิดนึงเพราะว่าพื้นเขาจะเป็นแบบเนี้ยเดินไปก็คือแบบต้องระวังนิดนึงนะฮะกระท่อมวันนี้วันหมุยหมุยมากๆเลยนะฮะแต่ว่าวิวคือแบบโอ้โหคุณเอ้ยคือวิวดีมากเลยอ่ะคุณเพิ่มแสงสว่างหน้าจอเองได้ไหมเพราะว่ามันมืดอะแต่ว่าอยากให้เห็นว่าถ้าคุณอยู่ในที่ที่พี่อยู่ตอนเนี้ยคือมันสวยมากเนี่ยอ่าดีขึ้นดีขึ้นกระท่อมกระท่อมกระท่อมเดี๋ยวพาไปหลังบ้านก่อนก่อนเข้าบ้านนะคะพูดเหมือนบ้านตัวเองก็บ้านตัวเองแหละอันนี้ก็มาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ตรงเนี้ยก็จะเป็นสวนเล็กๆของกระท่อมซึ่งนี่เป็นสวนเล็กๆของกระท่อมเราฮะเราก็ ควรจะออกมากินข้าวเช้าเนาะ ถ้ามันไม่หนาวคุณเก็ตปะ และมุมเนี้ยกินข้าวเช้า อืมกินข้าวเช้า แต่ว่านั่งแป๊บเดียวอาหารเย็นคุณเก็ตมะ คุณเก็ตมะ มุมนี้นะเป็นมุมทานข้าวเช้าของดิฉัน ซึ่ง ดังได้แป๊บเดียวแล้วถ่ายรูปเท่านั้นแหละนะคะอ่ะคราวนี้มาลองดูข้างในกระท่อมกันบ้าง ซึ่งเป็นกระท่อมที่อยู่ประมาณได้สองคน ซึ่งมีความน่ารักโคตรอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนนะ นี่ อ่ะมาตามมาแรกที่เข้ามาถึงก็จะเป็นประตู <laughs> ทุกคนพี่ไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพนะ คือมันมีความเล็กแหละ แต่มันก็มีความน่ารัก อันนี้ก็เป็นที่แขวนกุญจงกุญแจนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้จะเป็น มันจะมีความรกนิดนึงเพราะว่าเรามาอยู่แล้วไง อันนี้ก็จะเป็นทางไปห้องนอน เข้ามาปุ๊บก็จะไปห้องนอนเลย ซึ่ง ซึ่ง มันรกเพราะดิฉัน แต่จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ให้ดูความน่ารัก ความน่ารัก มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ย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  มุมที่พี่ชอบที่สุด คือนี่ คือสมมติเราเรานอนปุ๊บ มันจะเป็น ความกระท่อม ความกระท่อม เห็นไหมเห็นไหม ไหวอยู่นะฮะ แล้วก็ มี หน้าต่างเล็กๆนะฮะ เอาไว้ส่องเพื่อนบ้านนะ ซึ่งคาดว่าคาดว่าเพื่อนบ้านก็ส่องเราเหมือนกันนะเอ่อห้องน้ำจะมีความเอ่อก็เล็กแล้วก็กระทัดรัด นะเดี๋ยวเห็นกกนฉันมาหลบก่อนไม่ไม่ไม่เห็นนะ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสม นะ เล็กกระทัดรัดห้องน้ำ นะแต่เงียบมากเลยมันแบบอยู่ท่ามกลางป่าเขา มันก็จะเงียบมากๆเลยเลยแบบเนี้ยนะ เอ่อเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองกันเพราะพี่พออยู่ในครัวนางทำงานอยู่ปล่อยนางวันนี้งดออกสื่อ นี่ขึ้นมาชั้นสอง ชอบชั้นสองมากเพราะว่านะฮะพอขึ้นมาชั้นสองปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นวิวข้างนอกหน้าต่างเป็นแบบนี้ คุณดูสิ นั่งอ่านหนังสือแล้ววิวข้างนอกมันคือนี่ อีกวิวหนึ่งก็คือ นั่น นั่นนะเดี๋ยวให้ดูจากข้างบนสมมตินี่ มองลงไปข้างล่างมันนั่นเสื้อกันฝนดิฉัน ซึ่งทุกอย่างที่รกในบ้านนี้เป็นของดิฉันค่ะวันนี้โทษทีนะ ห้องครัวก็จะประมาณนั้นรกๆหน่อยเพราะว่าดิฉันทางนั้นยังไม่ได้ทำทำความสะอาดวันนี้ยังไม่ ที่ชอบมากก็คือเดี๋ยวนะฮะ คือมันเป็นบ้านอ่ะเนาะวันนี้ก็ไม่ต้องจัดให้มันเหมือนที่นิตยสารมากมายเราก็รีวิวจริงว่าเรามาอยู่แล้วแล้วก็นี่เรากำลังจะกลับแล้วล่ะ นะ นี่ออกข้างนอกชอบตรงนี้มากออกมานั่งแบบ มายืนสิออกมายืนกินกาแฟคุณ นี่ นี่ข้างใน แล้วคุณดูข้างนอกตอนนี้ อือหือ ออกมายืนกินกาแฟแล้ววิว พูดเลยว่า โคตรแนะนำเลย คือใครที่เหมือนแบบชอบท่องเที่ยวแนวนี้อะไรเงี้ย แต่อาจจะแบบมายากนิดนึงแต่บอกเลยว่าคุ้มทุกนาทีที่มาแน่นอน ถึงจะเห็นว่าพี่แบบมีการบ่นขิงข่านู่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ก็ให้ดูประมาณนี้เนาะว่ากระท่อมที่เราอยู่เป็นยังไง ก็นั่นแหละค่ะ มีความน่ารัก มีความรู้สึกเหมือนแบบได้ย้อนยุคกลับไป อยู่ในแบบว่า ยุคเก่าๆจริงๆ ไม่ต้องถามว่ายุคไหนนะคะ ไม่มีข้อมูล แต่แค่รู้สึกว่าแบบ น่าจะเป็นยุคเก่าๆนิดนึงประมาณนั้น แล้วก็มันมีความเงียบ มันมีความแบบ เงียบจริงๆ จนเราได้ยินเสียงธรรมชาติ ได้ยินเสียงเหมือนแบบสรรพสิ่งรอบตัวของเราจริงๆ แม้กระทั่งเวลากลางคืนนี่คือแบบ เงียบสงัด มากๆจริงๆนะฮะ อ่ะโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เอ่อ ก็มาแค่นี้ energy เบาๆบ้าง ขำมาหลายคลิปละ วันนี้ก็มาเป็นแบบง่ายๆ ขิงข่าบ้าง เอ่อ ก่อนลากันไปจะบอกว่ามันมีเม้นต์หนึ่งที่ล่าสุดพี่รู้สึกว่ามัน มัน มีความหมายมาก จริงๆ หลายๆเม้นต์แหละที่พี่ที่ที่เม้นต์มา พี่รู้สึกว่า เอ่อ การกลับมาทำ vlog ครั้งนี้มันทำให้พี่รู้สึกว่าเออแบบพี่ก็อยากทำอะไรแค่นี้แหละจริงๆนะตอนนี้นะ เพราะว่าพี่ทำคอนเทนต์จริงจัง หรือทำคอนเทนต์ที่มันแบบว่าที่มันใช้พลังเราอะที่ที่ใช้แรงอะเยอะแล้วอะมันไม่ได้พักเลย แต่ vlog ขิงข่าเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์ที่พี่ได้พักอะมันเหมือนพี่ได้กลับมาอยู่บ้านกับเพื่อนๆของพี่แบบ ที่ที่เหมือนแบบเออแค่อยากดูอะไรอย่างเงี้ย นึกออกมาจริงๆ แล้วก็มันมีคอมเมนต์เยอะมากที่พี่รู้สึกแบบ มันดีต่อใจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีเมนต์นึงที่เขาเมนไว้บอกว่าแบบเออเหมือนการมาดู vlog ขิงข่ามันเหมือน ทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากมีชีวิตอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบ มันมีความหมายมากเลยอะดังนั้นก็อยากจะแบบส่งกำลังใจให้กับแบบทุกๆคนเลยที่ไม่ว่าจะเจออะไรอยู่ก็ตาม แล้วก็เข้ามาที่นี่แล้วก็อย่างน้อยก็ยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆเนอะกับความขิงข่าในชีวิตของพี่ประมาณนั้นก็ขอบคุณแล้วกันพี่รู้สึกว่ามันเออมันเหมือนแบบ เหมือนพี่เดินทางไปไกลเพื่อสุดท้ายกลับมาอยู่จุดเดิมอะแต่ก่อนตอนที่พี่เริ่มก็เริ่มอย่างเงี้ยพี่ก็เริ่มถ่ายคลิปอย่างเงี้ยใน แอล จี and Friends อะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็ได้กลับมาอยู่กับแบบครอบครัวเล็กๆของเราจริงๆซึ่งเหมือนแบบตอนนึงมีคนดูแบบหมื่นนึงเนี่ยพี่แบบโหตื่นเต้นมากเลยอะมันแบบนึกออกปะ ขอบคุณนะทุกคนเราเจอกันใหม่นะคะวันนี้เราลาแล้วค่ะถ้าชอบทางนี้กุ๊กกูมาค่ะ ตามนั้นหมุนไปด้วยวิวรอบตัวนะฮะบาย